แจกไม่แจก แจกแล้วจะยกเลิกได้ไหม เงินดิจิทัล 10,000 บาทที่เคยฮือฮา วันนี้ทำไมรัฐบาลเลื่อนแล้วเลื่อนอีก แล้วถ้าเลิกแจกเลยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนี้พาคุณไปดู 3 เหตุผล ว่าทำไมรัฐบาลเพื่อไทยถึงยกเลิกไม่ได้ ย้อนกลับไปปี 2566 พรรคเพื่อไทยหาเสียงโครมๆเลยว่า จะให้ประชาชนทุกคนที่อายุ 16 ปีขึ้นไปได้เงินดิจิทัล 10,000 บาท เสียงเฮลั่นตลาด แม้ตอนนั้นจะยังไม่รู้ว่าใช้เทคโนโลยีอะไร งบมาจากไหน แต่ก็ทำให้พรรคเพื่อไทยนั้นติดปีก กลายเป็นตัวจริงตั้งรัฐบาล แจกหมื่นเดียว กลายเป็นได้ตั้งรัฐบาลทั้งพรรค แต่พอได้เป็นรัฐบาลปุ๊บ ก็เจอกำแพงความจริงจังๆ งบปี 68 หมดกันยายนนี้ ธนาคารแห่งประเทศไทยและสภาพัฒน์ก็ออกโรงค้าน กำแพงภาษีสหรัฐทำให้ต้องกันงบไว้ช่วยกลุ่มเปราะบาง ฝ่ายค้านก็กระหน่ำถาม แจกหรือไม่แจกแน่ นายกแพทองธารออกมาเคลียร์ว่า เรายังอยากแจกนะ แต่ต้องเลื่อนออกไปก่อน ให้เศรษฐกิจดีขึ้นก่อน ดูแล้วเหมือนจะค่อยๆถอย แต่ถอยไม่ได้ ทำไม นี่คือ 3 เหตุผลที่รัฐบาลเพื่อไทย จะเลิกแจกเงินดิจิทัล10,000ไม่ได้เด็ดขาด 1. เดิมพันทางการเมือง นี่คือคำมั่นเรือธงที่ประกาศไว้ตอนหาเสียง ถ้ายกเลิกเท่ากับหักหลังตัวเอง โดยเฉพาะภาคอีสาน ภาคเหนือ ฐานเสียงหลักของพรรค คนจะโกรธจนคะแนนหายหมด 2. นโยบายนี้ประชาชนรู้สึกได้ทันที ไม่เหมือนกับเพิ่มค่าแรง ที่กว่าจะรู้ตัวก็เดือนถัดไป แต่นี่แจกเงินเลยรู้สึกทันที ใครจะไม่อยากได้10,000ล่ะ และ 3. ถอยไม่ได้ เพราะฝ่ายค้านจ้องเสียบ ถ้ายกเลิกเมื่อไหร่ ฝ่ายค้านก็จะร้องเพลงผิดคำพูด โจมตีว่าตบัดสัตว์ แล้วก็อย่าหวังชนะเลือกตั้งอีกนะ ในปี 2570 ถ้าวันหนึ่งประกาศเลิกแจกจริงๆ จะเกิดอะไรขึ้น คะแนนนิยมก็ลดฮวบนะ โดยเฉพาะในชนบท สสเขตเริ่มไม่พอใจ เพราะว่าเสียเครื่องมือชิงคะแนน และฝ่ายค้านเนี่ยยิงไม่ยั้ง ทั้งในสภาและก็ใน TikTok แม้รัฐบาลเพื่อไทยจะเจอสารพัดปัจจัยกดดัน แต่โครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาท คือคำมั่นแห่งอำนาจ ยกเลิกง่ายๆ ไม่ได้แน่นอน มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อใจทางการเมือง ใครผิดคำพูดเท่ากับคนจำคะแนนหาย ถ้าเห็นด้วยว่าเงินหมื่นยังต้องมา พิมพ์ในคอมเมนต์เลยว่า10,000ของหนูอยู่ไหน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนรู้ว่า นโยบายนี้ยังไม่ตาย แค่นอนรอวันฟื้น